ภัยพิบัติธรรมชาติคลืบคลานใกล้ตัวมากขึ้น ความศรัทธา ปาฏิหาริย์ยังคงเป็นที่พึ่งของมนุษย์ทุกคนเสมอ ตำนานพระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ท่าเตียน ขี้เถ้ากระดูกผีสุดเข้มขลัง คลิปนี้ Eager of Know จะพาไปรู้จักหนึ่งในพระเครื่องสายอาถรรพ์ที่ขึ้นชื่อว่าแรงเร้นลับ เลื่องชื่อในด้านอภินิหารอยู่ยงคงกระพันจนเป็นที่มาของคำว่าทหารผี พระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ท่าเตียน พระที่สร้างจากความตายเพื่อคุ้มครองชีวิตที่ยังอยู่ สะสมพุทธคุณ สะสมมงคลชีวิต กาย วาจาดี ใจดีศรัทธามี ชีวิตรุ่งเรือง ที่นี่ Eager of Know เท่ากระดูก วิญญาณศรัทธา พระที่สร้างจากความตายเพื่อคุ้มครองชีวิตที่ยังอยู่ พระเครื่องของดีในตำนานอันเลื่องชื่อตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2ถึงที่มาการสร้าง พุทธคุณและความขลังที่มีอภินิหารแรงและเร็วกว่าวัตถุมงคลอื่น คุ้มครองป้องกันภัย ผู้ที่เสี่ยงอันตรายจนเป็นที่รู้จักว่าทหารผี พระเนื้อผงอัฐิหรือพระผงกระดูกผี ไม่มีที่ไหนที่ขึ้นชื่อเลื่องลือเกินไปกว่า พระผงกระดูกผีของพระอาจารย์หนูวัดโพธิ์ท่าเตียน พระเครื่องที่สร้างจากดวงวิญญาณ ผู้ที่เคยมีชีวิตปกป้องผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ พระผงกระดูกผี พระเครื่องของดีชื่อน่ากลัวในตำนานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ปี 2482 ยุคสมัยแห่งความกลัว ยุควิปโยคทั่วโลก ยุคแห่งสงคราม พระอาจารย์หนูหรือขรัวตาหนู ท่านเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์เชื้อสายเขมร มาจำพรรษาอยู่ณวัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ท่านเป็นพระเกจิที่เชี่ยวชาญทางด้านไสยศาสตร์ของเขมรมาก เพราะด้วยความที่ท่านเป็นคนสุรินทร์ที่ใกล้กับประเทศเขมร ซึ่งมีความเชื่อมาแต่โบราณว่า วิชาไสยศาสตร์ของชาวเขมรนั้นเข้มขลังมากผู้คนต่างรู้จักว่าพระอาจารย์หนูนั้นเชี่ยวชาญกรรมฐานและวิชาไสยศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ท่านดูฤกษ์ยามและทำนายทายทักได้แม่นยำและรักษาการบาดเจ็บโรคลึกลับต่างๆให้หายได้อีกด้วย กำเนิดพระผงแห่งเถ้ากระดูก ในช่วงปีพุทธศักราช 2480 หลังจากเกิดสงครามอินโดจีน สงครามระหว่างไทยกับฝรั่งเศสและอีก2ปีต่อมา ประเทศไทยก็มาประจบต่อกับสงครามโลกครั้งที่2 ญี่ปุ่นประกาศสงครามกับสัมพันธมิตร ญี่ปุ่นรุกคืบเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทย บ้านเราเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ส่งเครื่องบินเข้ามาทิ้งระเบิดถล่มประเทศไทย เสียงไซเรนดังโหยหวนกลางค่ำคืน ผู้คนรีบคว้าลูกคว้าหลานวิ่งหลบเข้าหลุมหลบภัย เสียงระเบิดดังลั่นสะเทือนพื้นดิน ไฟลุกท่วมบ้านเรือนของประชาชนมากมาย มีผู้บาดเจ็บ พิการ และมีผู้เสียชีวิต ผู้ที่หายไปแบบไม่มีวันกลับเป็นจำนวนมาก เงาของความตายลอยคลุ้งไปทั่ว คนไทยในยุคนั้นอยู่ในความหวาดกลัว เสียขวัญและการสูญเสีย ผู้คนไร้ที่พึ่ง ต้องการปลอบขวัญและเป็นขวัญกำลังใจอย่างมาก ยามที่บ้านเมืองมีเหตุเพศภัยแบบนี้ บรรดาพระเกจิอาจารย์ต่างๆ จึงพากันสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังแจกจ่ายให้แก่ทหารที่ออกรบ ตำรวจ อาสาสมัคร ญาติโยมและประชาชนทั่วไป ไว้ป้องกันภัยอันตรายและเป็นขวัญกำลังใจ แม้ขนาดพระเกจิอาจารย์บางท่านที่ไม่เคยสร้างก็ตาม แต่พระอาจารย์หนูท่านสร้างพระเครื่องแปลกจากพระเกจิทั่วไป ท่านใช้วิชาอาคมและไสยศาสตร์ เจือคุณผีเข้าไป เพื่อช่วยเหลือดวงวิญญาณที่ต้องตายก่อนที่จะหมดอายุไข ตายก่อนกำหนดด้วยกรรมตัดรอน วิญญาณที่มีความโกรธแค้นดุดัน มาร่วมสร้างบุญกุศล ด้วยการมาเป็นเทวดารักษา สร้างพระเครื่องเพื่อปกป้องผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านนำผงเถ้ากระดูกของผู้ที่เสียชีวิต มาผสมกับผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจ ว่านโพง ว่านยา อาถรรพ์ต่างๆ มาบดให้ละเอียด คลุกเคล้าจนเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นมวลสารปลุกเสกสร้างเป็นองค์พระ ซึ่งท่านจะต้องบริกรรมคาถาตลอดเวลา แล้วนำไปปลุกเสกอีกรอบ ว่านโพง ความพิเศษของมวลสาร ว่านโพงหรือว่านกระสือนี้ เชื่อกันว่าเป็นว่านที่มีอาถรรพ์มีอิทธิฤทธิ์มาก ขึ้นอยู่ตามป่าที่ลึกมาก บรรดาสัตว์ที่พลัดหลงเข้าไปในบริเวณที่มีว่านนี้ขึ้นอยู่ อาจถูกว่านนั้นดูดเลือดกินจนตาย อาจารย์ทางไสยศาสตร์ที่มีวิชาอาคมขลัง มักจะเลี้ยงว่านโพงไว้เพื่อเฝ้าบ้าน แต่ต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมที่แก่กล้า เพราะว่านนี้เลี้ยงยากกว่าว่านชนิดอื่นๆ และตามหลักของวิชาไสยศาสตร์ ขี้เถ้ากระดูกของคนตายนี้เป็นของอาถรรพ์ชนิดหนึ่ง การที่จะเอาขี้เถ้ากระดูกของคนตายมาสร้างวัตถุมงคล จะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้าถึงจะทำได้ เพราะของแบบนี้ย่อมมีแรงอาถรรพ์อยู่ในตัว ปาฏิหาริย์ในเงามรณะ เมื่อแรกไม่ค่อยมีใครอยากมารับเพราะว่าหวาดกลัวในมวลสาร มีก็เฉพาะลูกศิษย์เด็กวัดชาวบ้านในละแวกวัดโพเท่านั้นที่มารับพระเครื่องของพระอาจารย์หนูผ่านไปไม่นานก็เกิดปาฏิหาริย์ด้านคุ้มครองอย่างแปลกประหลาด คุ้มครองอันตรายขึ้นมาหลายครั้งจากการทิ้งระเบิดบางรายรอดจากการโจรกรรม เรื่องราวของพระเครื่องเริ่มแพร่สะพัดจึงแห่กันมาที่วัดเพื่อมาขอพระจากท่านมากมาย ขั้นตอนการพิมพ์พระผงกระดูกผีของพระอาจารย์หนู สำหรับการพิมพ์นั้นท่านไม่ได้สร้างแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ท่านใช้วิธีถอดพิมพ์พระที่ต้องการจากดินเหนียวใช้ดินเหนียวริมฝั่งเจ้าพระยามานวดและก็นำกรวดที่ก้อนใหญ่ออกจนได้เป็นก้อนดินเหนียวแล้วนวดทุบให้หน้าเรียบจากนั้นก็นำพระกดลงไปงัดพระขึ้นมาจากนั้นก็นำมวลสารที่เตรียมไว้ใส่แม่พิมพ์ใช้มือกดมวลสารให้แน่นเกลี่ยแต่งพิมพ์ด้านหลังให้เรียบแล้วนำพระออกจากพิมพ์ไปผึ่งให้แห้งหมาดแล้วนำแจกจ่ายถ้าหมดก็ถอดพิมพ์ใหม่เป็นแบบนี้ วิญญาณที่เฝ้ารอศรัทธาที่ไม่จางหาย เรื่องราวของอภินิหารพระผงกระดูกผีของพระอาจารย์หนูชาวบ้านที่ได้รับพระเครื่องนี้ไปต่างมีประสบการณ์ต่างๆมากมายในเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์พระเครื่องกระดูกผีที่เล่าขานสืบต่อกันมาตลอดผู้ที่บูชาติดตัวจะแคล้วคลาดจากอันตรายอย่างไม่คาดคิดไม่ว่าจะรถคว่ำรถชนเวลาเดินทางไกลหรือเดินทางไปในทางเปลี่ยวพื้นที่อันตรายมีคนปองร้ายผู้ที่บูชาจะเสมือนกับมีเพื่อนนับสิบไว้ข้างกายหรือทำให้ศัตรูไม่สามารถทำร้ายได้บางคนถูกจ่อยิงลูกปืนก็วิ่งอ้อมตัวไปเสียหมดไม่ถูกร่างกายแม้แต่น้อยศัตรูคิดร้ายมิอาจทำอันตรายได้และพ่ายแพ้ภัยไปเอง บูชาไว้ที่บ้านเรือนก็จะป้องกันจากโจรผู้ร้ายและขโมย พระผงกระดูกผีของพระอาจารย์หนูแรกเริ่มเกือบ 100% เป็นพระปิดตาเมื่อพระผงกระดูกผีไม่เพียงพอและด้วยความเชื่อเดิมๆว่าปิดนั่นปิดนี่จะทำมาหากินไม่ขึ้นทางญาติโยมก็เลยขอให้พระอาจารย์หนูสร้างพระพิมพ์อื่นๆพระอาจารย์ท่านจึงได้สร้างขึ้นมาอีกครั้ง จนมีมากมายหลายพิมพ์และกลายเป็นเสน่ห์ของพระตระกูลนี้นั่นเอง พระผงกระดูกผีนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องเสี่ยงอันตรายนานาผู้ที่ชอบทางของขลังอย่างแรงเช่นข้าราชการตำรวจทหารใครที่ทำงานเสี่ยงอันตรายหรือผู้ที่ทำงานกลางคืนตามสถานเริงรมย์ต่างๆสถานที่อโคจรต่างๆเป็นต้น ผู้ที่บูชาได้เกิดอภินิหารนานา แรงและเร็วกว่าวัตถุมงคลชนิดอื่นหลายเท่าทำให้พระผงกระดูกผีวัดโพเป็นที่รู้จักล่ำลือมาจนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับคาถากำกับองค์พระให้ตั้งนะโมสามจบแล้วพูดว่าพุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตังสังฆังนิมิตตัง ผู้ที่บูชาพระผงกระดูกผีไม่ใช่เพราะราคาหรือความเก่าแต่เพราะพลังงานบางอย่างที่สัมผัสได้ พระที่สร้างจากกระดูกผีเต็มไปด้วยพลังของผู้ที่เคยมีชีวิตและอาจจะยังเฝ้ารอใครบางคนที่ศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น ในวันนี้การต่อสู้และสงครามโลกกลับมาอีกครั้งภัยพิบัติธรรมชาติคลืบคลานใกล้ตัวมากขึ้นความศรัทธาปาฏิหาริย์ยังคงเป็นที่พึ่งของมนุษย์ทุกคนเสมอ พระผงกระดูกผีพระที่สร้างจากความตายเพื่อคุ้มครองชีวิตที่ยังอยู่ ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวงต้องไม่พลาดร่วมประมูลเช่าบูชาพระเครื่องเครื่องรางของแท้ที่ชุมชน Eager of Know หรือ @HMQ0599T เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์และมงคลแห่งชีวิตกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Eager of Know ไว้ด้วยนะคะ สะสมพุทธคุณสะสมมงคลชีวิตกายวาจาดีใจดีศรัทธามีชีวิตรุ่งเรืองทุกคนค่ะ